ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นสวัสดีช่วงเย็นครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วครับ5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้ว ก็พอดีมาดูกับข้าวครับ มาดูกับข้าวฝั่ง ตรงข้ามบิ๊กซีครับ ครับผมก็เลยถ่ายบรรยากาศ ฝั่งทางด้านนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ฝั่งนี้มีกับข้าวขายเยอะเลยครับฝั่งนี้ ครับผมอากาศก็เย็นสบายหลังจากที่ฝนตกลงมา ช่วงเย็นช่วงเช้าเมื่อเช้าครับ ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับครับผมช่วงยามเย็นของรามคำแหง เห็นไหมครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีก็พอดีมาธุระฝั่งทางนี้ เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมก็เลยมาแวะดูกับข้าวไปด้วยเลย ครับผม เห็นไหมครับคนก็เยอะเลิกงานกัน ครับก็หากับข้าวกัน ตรงนี้ไปรถเมล์นะครับ ตรงนี้ไปรถเมล์ ครับทุกคนอยู่กับมือถือ สังคมยุคใหม่ดิจิตอล อยู่กับมือถือกันครับผม ครับ พาเพื่อนๆมารับชม บรรยากาศยามเย็นของรามคำแหง ย่านรามคำแหง เห็นไหมครับทุกคนเขาก็มีกับข้าวขายหลายอย่าง มีสเต๊ะ แล้วก็มีครบทุกอย่าง ครับผม นี่จะเป็นข้าวแกงก็จะมีเหมือนกัน ครับ ผลไม้รากไม้มีครบทุกอย่าง ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นกับข้าว เป็นถาดหลม แล้วก็ตักใส่ถุงขาย ครับเห็นไหมครับ จะมีหลายอย่าง น่ากินน่ากินเห็นไหมครับทุกคน เพื่อนได้รับชมกันครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ได้กับข้าวมาเรียบร้อยแล้ว ได้ไก่ตรงไก่ทอดมาแล้วครับผม ครับขายดีขายดี เห็นไหมครับทุกคน น่ากินทั้งนั้นน่ากินทั้งนั้นเลย ครับผม ตามสั่งก็มีน้ำเนิมก็มี ฝั่งไปนั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะซอยราม 22นะครับเป็นเลขคู่เห็นไหมครับทุกคน ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ครับผมบรรยากาศย่านรามคำแหง ครับทุกคน โอเคคลิปนี้ก็ขอพัก คลิปจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ